สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้ทรายจะมาสอนเพื่อนๆตั้งค่านะคะ จากภาพแบบเดิมๆที่เราคุ้นตากัน ไปเป็นภาพแบบที่คล้ายๆกับการเล่นในมือถือ แถมการตั้งค่าภาพแบบนี้นะคะ ก็จะกินทรัพยากรน้อยลงด้วยทำให้ใครก็ตามที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สเปคอาจจะไม่สูงมากนะคะ สามารถเล่นได้ลื่นไหลมากขึ้น ช่วงจังหวะบวก เอฟ พี เอส ก็น่าจะไม่ตกมากนะคะ ทำให้เครื่องไม่กระตุกสามารถสู้กับคนอื่นได้อย่างสูสีมากขึ้น จะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะขอบคุณการโดเนทผ่านช่องทาง True Money จำนวน สิบ บาทจากคุณณัฐวิทย์พร้อมกับโน้ตถึงไม่ได้เยอะ แต่ผมก็อยากให้ครับ จะเป็นจำนวนที่มากหรือน้อยนะคะทรายก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันหมดเลยนะคะ จำนวน สิบ บาทจากคุณวีรยุทธ์ จำนวน สอง บาทจากคุณพุทธิวัฒน์พร้อมกับโน้ตเป็นกำลังใจให้ครับ พี่มีแต่คลิปมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่อย่างผม และจำนวน สามสิบ สตางค์รวมถึง หนึ่ง บาทอีกหลายๆครั้งนะคะ จากคุณกิติพงศ์พร้อมกับโน้ตอยากให้ทำภารกิจรายวันในซีซั่นใหม่ แล้วก็รีวิว skin ทรายอาจจะทำแบบ Daily Quest นะคะ ถ้ามีเวลาแต่ว่ารีวิว skin เนี่ยทรายคงไม่ทำแล้ว เพราะว่า ไอ ดี หลักของทรายที่มันมีของเยอะๆ มันบินไปแล้วค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับตัวทรายด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่น้องปลาเท่านั้นนะ วิธีการตั้งค่าให้ภาพเป็นแบบต้นคลิปนะคะ กด Escape ขึ้นมา เพื่อนๆจะเจอหน้านี้ที่แถบเมนูนะคะ เข้าไปที่ Settings ได้เลย กดคลิกแล้วก็จะอยู่ที่หน้าวิดีโอเป็นอันแรกเลยนะคะ ไม่ต้องไปไหนเราจะอยู่ที่แถบนี้กัน เลื่อนลงมาทางด้านล่างนะคะ ให้ถึง Advanced Graphics ตรงนี้แล้วก็ มาที่ Rendering Mode ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยตรงที่เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าทางด้านขวามันบอกไว้ว่ามันมีทั้งหมด สาม อันหรือคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็จะบอกว่ามีทั้งหมด สาม อันของเราอยู่อันไหน ปกติแล้วถ้าไม่เคยมีการเปลี่ยนมาก่อนเลย มันก็จะเป็น DirectX สิบเอ็ด นะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกเป็น DirectX สิบสอง เนี่ย มันก็คือการเปิด Ray Tracing นะคะ ถ้าใส่เข้าใจไม่ผิดนะคะ อันนี้จะเปิดได้เฉพาะคนที่มีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ขึ้นไป นะคะ แล้วก็อันที่จะทำให้ภาพของเราเป็นแบบ มือถือนะคะ แล้วก็จะทำให้ประหยัดการใช้ทรัพยากรเครื่องก็คืออันนี้ค่ะ performance หรือว่าที่หลายๆคนเรียกกันว่า performance mode อันนี้เมื่อเพื่อนๆเลือกแล้วนะคะ ตรง rendering mode ให้เลือกเป็น performance วงเล็บ beta ตรงนี้ก็กด apply ถ้ากด apply นะคะ เกมจะแจ้งเตือนว่า restart needed ก็คือการที่ตัวเกมเนี่ย มันต้องการให้เรา restart ไม่ใช่ restart computer นะคะ แต่ว่าเป็นการปิดเกมแล้วก็ทำการเปิดเกมเข้ามาใหม่เพื่อที่ เกมเนี่ยจะได้ทำการเปลี่ยนพวกกราฟิกอะไรต่างๆ ให้เป็นแบบที่เพื่อนๆเลือก นี่นะคะ please restart the game for all changes to take effect ก็กด confirm ไป ถ้ากด confirm เนี่ย เกมมันจะยังไม่ restart ให้นะคะ เพื่อนๆจะต้องกดเอง อ่า ก็กดปิดตรงนี้แล้วก็เลือก confirm ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากราฟิกจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง
A few moments later.
โอเคค่ะ ตอนนี้ทรายก็ทำการ restart เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอ restart ปุ๊บนะคะ ถ้าอยากจะเช็คว่ามันเปลี่ยนจริงๆ ใช่ไหมคะ ก็ดูที่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย แค่ยกบิวขึ้นมาก็เห็นแล้วว่ามันไม่เหมือนกับกราฟิกปกติที่พวกเรามักจะเห็นเห็นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เป็นเหมือนของมือถือหรือว่าใน Nintendo Switch นะคะ ถ้าเกิดว่าทรายดูไม่ผิดอะเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลย แล้วนอกจากการที่ปรับเลือกเป็นโหมด performance ใช่ไหมคะ สามารถจะปรับเปลี่ยนได้อีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆทำได้โดยการกด Escape แล้วก็ Setting เหมือนเดิม พอมาที่แถบวิดีโอก็จะเห็นเลยว่าตรง Graphic Quality เนี่ย มันจะบอกเลยว่าเรากำลังเรากำลังอยู่ใน Performance Mode นะคะ ซึ่งการอยู่ใน Performance Mode เนี่ย มันจะบังคับให้เราสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็คือว่ามาตอนแรกเพื่อนๆอาจจะเป็น medium กับ medium แบบนี้นะคะ แล้วถ้าอยากจะปรับเพิ่มตรง View Distance กับ Texture เนี่ย ก็สามารถปรับได้สูงสุดถึง Epic เลย ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็การปรับตรง View Distance เนี่ยจะช่วยเรื่องการมองเห็นนะคะ ยิ่งเรามองเห็นไกลเครื่องก็จะต้องใช้ทรัพยากรในการประมวลผลมากขึ้น เหมือนกับว่าวัตถุที่อยู่ไกลเนี่ย ถ้าต้องประมวลผลด้วยมันก็จะต้องกินทรัพยากรตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เห็นพอประมาณอาจจะใช้เป็นแค่ medium ก็ได้ไม่ได้ถือว่าแบบแย่จนเกินไปสำหรับ medium นะคะ แต่ว่าบางคนที่ชอบแบบสุดๆอย่างทรายนะคะ ตอนเล่นก็คือจะปรับเป็น Epic ไปเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ตรง texture นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการให้วัตถุมันมีรายละเอียดของพื้นผิวนะคะ ไม่เป็นก้อนดินน้ำมันแบบไม่เป็นเหมือนกับก้อนแบบอะไรสักอย่างหนึ่งปั้นมาหยาบๆ ก็ให้ปรับเป็น Epic ก็ได้ ถ้าเกิดว่าทรัพยากรของเพื่อนๆเนี่ยยังไหวอยู่นะคะ ส่วน ทรี ดี Resolution เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแบบพวกขอบขอบเส้นหยักเดี๋ยวซอลองปรับให้ดูแล้วการปรับเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวดูนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดปรับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือภาพเพื่อนๆจะแบบมัวมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะภาพสวยงามขึ้นนะคะ อ่า นี่นะคะ อันนี้คือ ทรี ดี Resolution หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควร ก็นี่คือการปรับแบบที่เป็น performance mode นะคะ การปรับ performance mode เนี่ยก็จะช่วยให้เกมนะคะ กินทรัพยากรน้อยลงสำหรับคนที่เครื่องแบบอาจจะไม่ค่อยไหวมาก ใช้โหมดนี้ก็ดีค่ะ ไซก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ ตอนที่อย่างบางทีไซลองวัด เอฟ พี เอส เล่นๆเนี่ยมันก็สูงขึ้นนะคะ เพราะว่ามันกินทรัพยากรน้อยลง พวกเงา พวกอะไรแบบนี้มันก็เหมือนกับไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ต้องแสดงผลเยอะกราฟิก เอ่อ การ์ดจอที่ไม่แบบไม่ดีมากนะคะ อยู่ในรุ่นที่แบบไม่สูงมากก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนักเกินความจำเป็นนะคะ เอาไปใช้ให้มันประมวลผลตอนช่วงที่เราสร้างบิวแล้วก็แบบทำการปะทะกับคนจะดีกว่า ข้อจำกัดในการเล่น performance mode นะคะ ในการปรับภาพแบบนี้ก็คือเราจะไม่สามารถเล่น Save the World ได้ ถ้าต้องการที่จะเล่น Save the World เพื่อนๆก็แค่ปรับภาพกลับไปเป็น DirectX สิบเอ็ด เท่านั้น ก็จะสามารถเล่นได้แล้ว ใครที่เลือกปรับเป็น performance mode นะคะ เวลาที่เกมมันเปิดเข้ามา มันจะเลือกเข้าสู่ Battle Royale โดยอัตโนมัติ ไม่มีการให้เลือกเป็น Save the World Battle Royale หรือ Creative ไม่ต้องตกใจนะคะ อย่าลืมว่าถ้าอยากจะเล่นก็แค่ปรับกลับไปแค่นั้นเอง สำหรับวิธีการเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบ DirectX แบบเก่านะคะ ก็ให้กดที่ Escape นะคะ แล้วก็เลือกที่กุญแจตรงนี้ กลับไปที่ Setting แล้วก็ที่วิดีโอเหมือนเดิมนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างตรง Rendering Mode ก็ให้เลือกเป็น DirectX สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็กด Apply เมื่อกด Apply เสร็จเนี่ย มันจะแจ้งว่าต้องการให้ Restart เกมนะคะ เพื่อนๆก็กด Confirm แล้วก็ไปทำการปิดเกม แล้วก็เข้าใหม่นะคะ จากนั้นมันก็จะเปลี่ยนจาก Performance Mode ไปเป็น DirectX สิบเอ็ด ตามที่เราเลือกไว้ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ใช้ได้ โดยการ donate มายัง True Money Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากเห็นคลิปอะไร อยากให้ไซทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้ ถ้าอันไหนพอทำได้ไซก็จะทำให้นะคะ ไซขอตัวลาไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ